ผักเสี้ยนนะคะเพื่อนๆเคยเห็นบ่ผักเสี้ยนจ้ะผักเสี้ยนอังกฤษจ้ะพี่น้องสวยงามนั่งเก็บนอนเก็บโลดจ้าเบิ่งนะเออนั่งลงนั่งลงดีๆเก็บค่ะเก็บบัดทีนี้ระวังให้มันตอดเด้อจ้ะเด้อเอ้ยสิเอาหลายปานใดซ้ำโลกาบ่บัดทีนี้จื่อบ่อ่าเนี่ยหม้องนี้ยังไคแน่เอออันหมายถึงว่ามันสิบ่ซนนั่นนะ
อ๋อ
อืมมันเป็นแต่มันยังแบบว่ามันมีเคิกหินให้เราซีเมนต์ให้เราอยู่
ยังมีฟุตบาทนี้บ่
เออ ความหมายพี่ว่าหม้องหั้นมัน
ก็กลัวมันไม่สวยเนาะ
งามคือกันล่ะ พอดีเลยล่ะนี่ส่ำนี่ยายไหม
ตรงนั้นมันสวยแหม
อืม
ความคิดหนูวะตรงนี้ก็พอดีอยู่แต่หนูกลัวมันแก่เหมือนเหมือนที่เราเห็นนะ
อืม หือ เฮ็ดเอายอดๆมันนี่บ่ต้องเด็ดเอาลงเลิกคันย้านมันแก่ก็เก็บเอาสูงๆเนี่ยอ่อนๆเลยล่ะนี่หม้องนี้เอ้ยงามคักว่ะเนาะโอ๊ยบ่รู้แต่คำสิเก็บเลยว่ามันหลายๆเนาะหลายคักเอาโพดเอาเหลือเว้ยพี่แหมโอ๊ยพวงกำลังกินเลยส่ำนี่แบบ
กินเก็บจนแบบยายไหมเบื่อไม่ต้องไม่ต้องเก็บมาอีกแล้วนะ
อืมโอ๊ยใส่ช่องฟรีซไว้เด้อแซ่บเด้อ
บอก
เวลาเวลามันเป็นแล้วนั่นน่ะคันเฮ็ดเป็นดอกหว่าคันผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นเน่าเด้อบ่แซ่บเด้อ
ยายไหม แต่ยายไหมแล้วทำ
อืม
หนูเป็นคนหายายไหมเป็นคนทำไง
เออนั่นแหละ
ความหมายวะ
บักนี้รอบที่สามแล้วชนะ เอ้ยขี่มอไซค์รอบที่สามเลยได้หัดชนะ ชนะชนะ